อ่ะกราบสวัสดีพี่เป้งน้องชาว vaper ทุกคนนะครับพบกับช่อง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด กันอีกแล้วอ่าคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยช่วงนี้พอดีติดธุระแล้วงานยุ่งมากอ่ะที่ติดค้างกันไว้เมื่อวานที่ลงโพสต์ไปนั่นก็คือ อ่า นั่นก็คือคำว่า off ปิดเครื่องเองไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูกันเลยเอาไป
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาดูกันครับ โหมดแรก หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะ โหมดแรกอ่ะเขาจะขึ้นคำว่า normal มา normal คืออะไร อ่ะไปดูกัน อ่ะเห็นไหมว่าจะไม่ มันจะไม่มีอะไรขึ้นที่หน้าจอ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า คือหลาย ๆ รุ่นไม่ใช่เป็นอย่างนี้นะ นี่ผมเอากราวมายกตัวอย่าง ก็คือให้เหมาะบางบางทีมันอาจจะเป็นโหมด W H P อะไรเงี้ย ซึ่งจะอยู่ในโหมด soft ปานกลาง แล้วก็ normal อ่ะ normal นี่ก็คือโหมดปกติ เราก็ดูดปรับวัตต์ดูดอะไรไปปกตินะฮะ ทีนี้เรามาโหมดต่อไป โหมด S อ่ะกดค้าง อ่ะ โหมด S เดี๋ยวนะ ทำไมมันเด้งไปกราฟสูบ มันน่าจะเป็นออกไปก่อน อ่ะ โหมด S ก็คือการจ่ายไฟที่นุ่มและเบา ผมคาดว่าโหมดเนี้ยจะเหมาะกับพวกที่ใช้อะตอมคอยโรงงานมากกว่า พวกที่ปรับไปได้แค่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ วัตต์ ไม่ควรเกิน ห้าสิบ วัตต์ ก็เขาก็ออกแบบระบบไฟตรงนี้มาให้เรานะครับ ก็จบไปตรงนี้ก็คือเหมาะกับพวกอะตอมแท้งที่มันเป็นคอยโรงงานนะฮะ คอยแบบที่เราเติมน้ำยาแล้วก็เสียบแล้วก็หมุนหมุนใช้ได้เลยแค่นั้น ไม่มีการเปลี่ยนลวดเปลี่ยนสำลีเองอะไรประมาณเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ โหมดต่อไปโหมด hard อ่า อึ๊บ โอ้ย ผมไปเผลอกดค้าง โทษโทษ อ่ะ โหมด hard มันจะขึ้นคำว่า พี เอช ขึ้นมาก็คือการจ่ายไฟที่ดุ สมมติว่าผมดูดอยู่ แปดสิบ วัตต์ ก็คือเวลาเรากดยิงไฟหรือจ่ายไฟมันก็จะโดดกำลังวัตต์กับโวลต์ที่ แปดสิบ เลย แล้วบางทีของ ดี เอ็น เอ ที่ได้จับมามันมีการไต่ไต่ระดับขึ้นไปด้วยนะ คือไม่ได้อยู่ที่ แปดสิบ นะ คุณปรับ แปดสิบ มันจะกระโดดไป แปดสิบห้า หนึ่งร้อย แปดสิบ แปดสิบห้า หนึ่งร้อย อะไรประมาณนี้นะครับ พูดอย่างกันให้เข้าใจง่ายๆนะ อ่ะ โหมดต่อมา หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ดี แอล คืออะไรวะ โอ้ย กดไปโดนนี่จังเลย อ่ะ โทษ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ โอเค ดี แอล Direct to Lung Logistic Direct to Lung หรือเปล่า ดี แอล แต่ผมจำได้ว่า คือ อะไรวะ ลืมจำไม่ได้